นนกุลรับแล้วจีบแอฟทักษอร ใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่คำว่าภรรยาจะติดจรวด นนกุลทำ FC กรี๊ดแตก รับแล้วจีบแอฟทักษอร ลั่นหลังซีรีส์จบยิ่งคุยยิ่งชอบขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกชัดก่อนงานศพคุณพ่อแอฟ ลั่นรักต่างวัยไม่ได้น่ากลัว แต่หวั่นอีกฝ่ายไม่รอ หากใช้คำว่าแฟนคำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอน ย้ำชัดๆเป็นคนเดียวที่คุยกับแอฟในตอนนี้ ทำ FC กรี๊ดแตกกระจายสำหรับความชัดเจนของนนกุลชานนท์ที่ล่าสุดออกมาประกาศชัดๆแล้วว่า ตอนนี้สถานะคือจีบแอฟทักษอรจริง และวางแผนไปไกลถึงการได้อีกฝ่ายเป็นภรรยาแล้ว โดยนนกุลเผยว่ายิ่งคุยยิ่งชอบ เรื่องวัยที่ต่างกันก็ไม่ได้น่ากลัว ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ วันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ ตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่า จะไม่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว ประกอบกับผมที่เห็นด้วย เพราะผมรู้สึกว่างานฌาปนกิจยังไม่ถึง 1 เดือนเลย เลยรู้สึกว่าเหมาะสมที่จะยังไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ ที่จะสร้างกระแสใดๆ ก็ตามที่มันจะทำให้มี เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ทำให้จิตใจพี่เขาไม่ดี แล้วอีกอย่างก็เพิ่งเลย 1 เดือนมา 2 วันเอง แต่วันนี้พร้อมพูดแน่นอนครับ เพราะว่าความสัมพันธ์คืออะไรผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับ จริงๆหลังจากซีรีส์ถ่ายจบ ก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆ แต่เรารู้สึกว่าได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าจะให้บอกเซนส์ขยับความสัมพันธ์จากพี่กับน้องจนพัฒนาขึ้น ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆ ก็น่าจะเพิ่งก่อน งานคุณพ่อพี่แอฟไม่นานครับ ผมก็เป็นคนจีบเขาก่อนครับ แรกๆก็หวั่นๆนิดหน่อย หัวเราะ แต่เราก็พยายามในแบบของเรา ก็อาจจะมีกลัวแห้วบ้าง แต่สุดท้ายเราให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ ประทับใจเป็นคน take care ใส่ใจทุกรายละเอียด ตอนป่วยก็ส่งของมาเยี่ยม เขา take care คนอื่นดีมากๆ พี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดทุกคนจริงๆ เราเห็นสิ่งนี้แล้วประทับใจ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังประทับใจอยู่ครับ ถามว่าเกิดจากกองถ่ายไหม ผมว่าค่อยๆแล้วกันครับ เริ่มค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่ผมมีอาการป่วยระหว่างถ่ายทำ พี่เขาส่งของมาเยี่ยม เรารู้สึกประทับใจ แล้วจากนั้นก็เริ่มค่อยๆคุย ถ้าถามถึงวิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ว่าเราสนใจ ก็ไม่ได้บอกตรงๆ เราก็พยายามชวนพี่เขาไปทานข้าว แล้วก็มีชวนไปดูหนัง ผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อน มีบ้างครับ น้องปีเป็นคนน่ารักอยู่แล้วครับ เวลาเจอน้องปี เข้าได้กับทุกคนอยู่แล้ว ถึงตอนนี้ความรู้สึกยังไม่เปลี่ยนอะไร ณ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าความสัมพันธ์เริ่มชัดเจนทั้งสองคน ตอบรับทั้งสองคน เพิ่งจะก่อนงานคุณพ่อพี่แอฟไม่นาน บอกอีกฝ่ายแล้วจะตอบตามความจริง มีบอกแน่นอนครับ ถามว่าเขาว่าไงบ้าง ก็ตอบตามความเป็นจริง ตามความรู้สึก ออกงานหน้าพี่แอฟก็คุยเรื่องนี้ได้แน่นอนครับ ยิ้ม ขอบคุณแรงเชียร์ที่มากมาย ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ ที่คอยเชียร์ คอยสนับสนุนมากมายขนาดนี้ เราก็เป็นเหมือนคนธรรมดาทั้งคู่ ที่ดีใจว่าอย่างน้อยความชอบพอของเราสองคนทำให้ทุกคนยิ้มได้ รักต่างวัยไม่ได้น่ากลัว หวังว่ากำแพงเรื่องอายุจะไม่เหลือแล้ว ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรครับ สุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่ มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ถ้าเกิดเราเข้าใจกัน ผมว่ามันก็โอเคครับ ถามว่าพี่แอฟมีกำแพงเรื่องอายุไหม ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วันแรกที่เราค่อยๆคุย ค่อยๆพยายามชวนคุย แต่พอมาถึงวันนี้ ณ วินาทีนี้ ผมก็หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้ว เป็นคนเดียวที่คุยกับแอฟแต่ยังไม่ใช้คำว่าแฟน ถ้าวันไหนใช้คำว่าแฟน คำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอน ครับ คือตอนนี้ผมพูดได้เต็ม บอกว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่ แล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ ตอนนี้ แต่เราทั้งสองยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับ แต่บังเอิญว่าผมกับพี่เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆ แต่ก็ไม่ต้องห่วง ถ้าวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมา ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอน เราวางแผนไกลขนาดนั้นเลยหรอ แน่นอนครับ เราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนอะ แล้วผมก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะใช้เวลานานขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม วันที่ขอเป็นแฟน ผมว่ายังไม่มีอะไรพิเศษนะครับ คิดว่าจะให้เรียบง่ายที่สุด แล้วก็ไม่เอิกเกริกอะไรมากมายครับ เพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน ขำๆอีกฝ่ายยังไม่รับรู้เรื่องสถานะที่จะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เขารับรู้หรือยังนะ หัวเราะก็ยังครับ ยืนอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจในงานศพคุณพ่อแอฟ อยากให้หันมาแล้วมีกำลังใจ เราแค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะทำ เราขอแค่ยืนอยู่ตรงนี้ คือจริงๆที่งานคุณพ่อพี่แอฟจริงๆ ผมก็บอกว่าผมไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ จะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่า ที่คอยช่วยเหลือมากมาย เราไปคือเราก็แค่ไปเหมือนเป็นกำลังใจให้พี่เขา อย่างน้อยก็ถ้าเกิดหันมาก็มีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่หลายคนบอกว่านี่คือพิสูจน์ได้ว่าคือรักแท้ ครับ ยิ้ม และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ